จากโรงพิมพ์เก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองไทยมากกว่าร้อยปี กลายมาเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่กุมข้อมูลสำคัญระดับประเทศได้ยังไง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวการพลิกโฉมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของจันวาณิชย์ครับ ที่เปลี่ยนจากโลกของน้ำหมึกไปสู่โลกของข้อมูลดิจิทัล ว่าแต่เขาทำได้ยังไง ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ คำถามนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจทั่ว ๆ ไปเลย แต่มันคือบทพิสูจน์ของการอยู่รอด การปรับตัว และที่สำคัญเลยคือการมองเห็นอนาคตก่อนคนอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ ร้อยห้าปี โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียว คือรากฐานที่หยั่งลึกขนาดนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงโลกดิจิทัลที่ล้ำสมัยกันเนี่ย เราต้องขอย้อนเวลากลับไปที่จุดกำเนิดของเขากันก่อน ย้อนกลับไปในยุคที่เสียงรถรางยังคงดังก้องอยู่ในย่านการค้าที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ เมื่อร้อยกว่าปีก่อนครับ จุดเริ่มต้นของจันวาณิชย์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ เป็นร้านห้องแถวเล็กๆ ในย่านวัดเกาะ ไม่ได้มีเครื่องพิมพ์ใหญ่โตอะไรเลย แต่เริ่มต้นจากการนำเข้าเครื่องเขียน แล้วก็กระดาษคุณภาพดีๆ จากต่างประเทศ แล้วก็รับพิมพ์งานเล็กๆ น้อยๆ อย่างนามบัตรใบปลิวให้กับร้านค้าแถวๆนั้น และนี่คือหัวใจสำคัญในยุคแรกเลยครับ สินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดของจันวาณิชย์ในตอนนั้น มันไม่ใช่เครื่องจักรราคาแพงๆเลยนะ แต่คือความไว้วางใจที่ได้มาจากความซื่อสัตย์แล้วก็การส่งงานตรงเวลาเป๊ะๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่กลายเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของบริษัทมาจนถึงทุกวันนี้เลย พอเข้าสู่ยุคของผู้บริหารรุ่นที่ สอง ตรงนี้แหละครับที่จันวาณิชย์ตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่เรียกได้ว่าพลิกอนาคตของบริษัทไปเลย นั่นก็คือการก้าวออกจากตลาดโรงพิมพ์ทั่วไปที่แบบ โอ้โห แข่งกันดุเดือดมาก แล้วหันไปมุ่งสู่ตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ที่ต้องการความน่าเชื่อถือขั้นสูงสุด นั่นก็คือสิ่งพิมพ์ป้องกันการปลอมแปลงครับ ลองคิดดูสิครับว่าการได้รับความไว้วางใจให้พิมพ์สมุดเช็คของธนาคาร พิมพ์อากรสแตมป์ของรัฐบาล หรือแม้กระทั่งสูติบัตร เฮ้ย นี่มันไม่ใช่งานพิมพ์ธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือการแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาก และสิ่งนี้เองครับที่ตอกย้ำภาพลักษณ์เรื่องความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือของจันวาณิชย์ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แล้วแล้วโลกก็เริ่มหมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้น พอผู้บริหารรุ่นที่ สาม ก้าวเข้ามาเนี่ย ก็มาพร้อมกับคลื่นการปฏิวัติทางเทคโนโลยีลูกใหญ่เลยครับ พวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าหมึกและกระดาษที่เคยเป็นหัวใจของบริษัทมาเกือบร้อยปี มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับโลกอนาคตอีกต่อไปแล้ว ภาพนี้มันสะท้อนวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพตามว่าต้องใช้ความกล้าขนาดไหน ที่จะเดิมพันอนาคตของบริษัททั้งหมด ด้วยการเปลี่ยนแกนหลักของธุรกิจจากโลกของกระดาษที่คุ้นเคย ไปสู่โลกของ Data และการเป็น System Integrator ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่มาก ๆ ในยุคนั้นเลย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ การชนะประมูลโครงการทำ e-passport ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพิมพ์หนังสือเดินทางนะ แต่มันคือการสร้างระบบที่ซับซ้อนมาก ๆ เพื่อจัดการข้อมูลของคนทั้งประเทศ ซึ่งมันยกระดับตัวตนของจันวาณิชย์ไปสู่อีกมิติหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ คือจันวาณิชย์ไม่ได้แค่พิมพ์หนังสือเดินทาง แต่พวกเขาสร้างระบบขึ้นมาทั้งหมดเลย ตั้งแต่การเก็บข้อมูลชีวมาตรหรือ Biometrics อย่างลายนิ้วมือ ใบหน้า ไปจนถึงการฝังชิปข้อมูลลงในเล่ม แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบฐานข้อมูลระดับประเทศ นี่แหละครับคือบทบาทของ System Integrator ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไปเลย แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ล่ะ จันวาณิชย์ได้ต่อยอดความสำเร็จครั้งนั้นไปสู่อะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เทคโนโลยีที่พวกเขาสร้างขึ้นเนี่ย ตอนนี้มันกำลังขับเคลื่อนสังคมของเราในรูปแบบไหนกัน นี่คือภาพของจันวาณิชย์ในปัจจุบันครับ คือเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นโรงพิมพ์อีกต่อไปแล้ว แต่คือ Solution Provider หรือผู้ให้บริการ Solution แบบครบวงจร จะเห็นเลยว่างานพิมพ์บนกระดาษกลายเป็นแค่รากฐานส่วนเล็ก ๆ ไปแล้ว แต่กิ่งก้านสาขาที่แตกออกมาเนี่ยคือเทคโนโลยีล้วนๆเลยครับ และนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยครับ จากโลกของน้ำหมึกนะ เขากระโดดเข้ามาสู่ธุรกิจ Health Tech หรือระบบยืนยันตัวตนดิจิทัลที่เราใช้กันเวลาเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ ไปจนถึงระบบป้องกันการปลอมแปลงสินค้าแบรนด์เนมด้วย Secure คิว อาร์ Code ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย พอได้เห็นการเดินทางที่มันน่าทึ่งขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือรหัสลับที่ทำให้องค์กรนี้ไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาได้กว่าหนึ่งศตวรรษ เรามาลองถอดรหัสความสำเร็จนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เราสามารถถอดรหัสความสำเร็จออกมาได้ สาม ข้อหลักๆ เลยครับ หนึ่ง คือ trust หรือความไว้วางใจ อันนี้เป็นเหมือนรากแก้วที่แข็งแกร่งมาก สอง คือ adaptability หรือความสามารถในการปรับตัวที่เปรียบเหมือนการเกิดใหม่ในโลกดิจิทัลเลย และ สาม คือ vision หรือวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม ที่มองเห็นว่าในอนาคตข้อมูลจะมีค่ามากกว่ากระดาษ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องของธุรกิจที่ดูยิ่งใหญ่ไกลตัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่า จริง ๆ แล้วเทคโนโลยีของจันวาณิชย์เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราทุกคน ใกล้กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย และนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดแล้วครับ ทุกครั้งที่หนังสือเดินทางไทยถูกยื่นในสนามบิน หรือทุกครั้งที่เราไปโรงพยาบาลแล้วเสียบบัตรที่ตู้คีออสก์นั่นแหละครับคือเทคโนโลยีของจันวาณิชย์ที่มีรากฐานมาจากร้านเครื่องเขียนเล็ก ๆ เมื่อ ร้อยห้า ปีก่อน เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ สุดท้ายนี้เรื่องราวของจันวาณิชย์ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆแบบนี้ อะไรคือรหัสลับที่จะทำให้ธุรกิจไม่ใช่แค่อยู่รอดได้ แต่สามารถสร้างอนาคตต่อไปได้อย่างยั่งยืน